สวัสดีค่ะ ทักทายเด็กๆนะคะ เรียนกับครูยุ้ย วันนี้พบกันนอกสถานที่ค่ะ เป็นยังไงคะ อากาศบริสุทธิ์แจ่มใสค่ะ เด็กๆคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเอง สวมแมสทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะ เว้นระยะห่างจากคนที่เราไม่รู้จักค่ะ ล้างมือบ่อยๆ ด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าน้ำสบู่หรือน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดไม่ใช้สิ่งของร่วมกับคนอื่นนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพของความสะอาดของร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย ที่นอนหมอนมุ้งของเด็กๆนะคะ ต้องดูแลให้ดีนะคะสำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์ปหนึ่งของเรานะคะเรื่องการลบโดยความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะโอ้โห ชื่อยาวมากๆเลย แต่เด็กๆไม่ต้องกลัวค่ะ วันนี้ครูยุ้ยจะพาไปรู้จักความสัมพันธ์ของการบวกกับการลบ ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของเขาจะเป็นแบบหัวใจแบบนี้หรือเปล่านะคะอ่าเดี๋ยวเราตามไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
บทที่สาม การลบโดยความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ มีลูกโป่งสีแดงหกลูกค่ะ และมีลูกโป่งสีเหลืองสองลูก มีลูกโป่งสีแดงและสีเหลืองทั้งหมด หกบวกสองเท่ากับแปดลูกค่ะ และมาดูอีกนะคะว่าจะมีความสัมพันธ์กันได้อย่างไร มีลูกโป่งสีแดงและสีเหลืองทั้งหมดแปดลูก เป็นลูกโป่งสีแดงหกลูก เป็นลูกโป่งสีเหลืองสองลูก เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ แปดลบหกเท่ากับสอง เด็กๆต้องสังเกตนะคะ ว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้าง ต่อไปค่ะ มีลูกโป่งสีแดงและสีเหลืองทั้งหมดแปดลูก เป็นลูกโป่งสีเหลืองสองลูกค่ะ และเป็นลูกโป่งสีแดงหกลูก เราเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ แปดลบสองเท่ากับหก เด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ ต่อไปมาดูโจทย์ต่อไปค่ะ มีกล่องของขวัญค่ะ สีม่วงและสีแดง รวมกันทั้งหมดห้ากล่องค่ะ เป็นกล่องสีม่วงสามกล่อง เป็นกล่องสีแดง ห้าลบสามเท่ากับสองกล่อง เราได้ผลลัพธ์ของกล่องสีแดงว่าได้สองใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูค่ะ ภาพลักษณะเดียวกันเลย มีกล่องสีม่วงและสีแดงทั้งหมดห้ากล่อง เป็นกล่องสีแดงสองกล่อง ตอนนี้ครูยุ้ยอยากรู้ว่าเป็นกล่องสีม่วงเท่าไหร่ ก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ ห้าลบสองเท่ากับสามกล่องค่ะ กล่องสีม่วงมีสามกล่องใช่ไหมคะ เด็กๆดูความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ ห้าลบสามเท่ากับสอง ห้าลบสองเท่ากับสาม และสองบวกสามเท่ากับห้า ตัวเลขสามตัวนี้มีความสัมพันธ์กันทั้งการบวกและการลบค่ะ ต่อไปมาดูค่ะ ตุ๊กตาหมีค่ะ มีกี่ตัวคะ มีตุ๊กตาหมีและตุ๊กตาหมารวมกันทั้งหมดหกตัวค่ะ เป็นตุ๊กตาหมีสี่ตัว เป็นตุ๊กตาหมา กี่ตัวคะเด็กๆ ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ใช่ไหม แต่เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ของการลบก็คือนำตุ๊กตาทั้งหมดคือหกตัวค่ะ ลบด้วยตุ๊กตาหมีสี่ตัว ก็จะได้ผลลัพธ์ของตุ๊กตาหมาก็คือสองนั่นเองค่ะ มาดูความสัมพันธ์ของตัวเลขกันนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ สี่บวกสองเท่ากับหก และ หกลบสองเท่ากับสี่ เห็นไหมคะว่ามีความสัมพันธ์กันทั้งการบวกและการลบค่ะ ต่อไปค่ะ ในห้องเรียนของครูยุ้ยนะคะ อ่า มีเด็กนักเรียนหญิง ทั้งหมดกี่คนเอ่ย เด็กๆช่วยครูยุ้ยนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และมีเด็กนักเรียนชายเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม รวมกันทั้งหมดเป็น แปด คน เป็นเด็กนักเรียนชายเท่าไหร่คะ สามคน ตอนนี้ครูยุ้ยอยากจะรู้ว่าเป็นเด็กนักเรียนหญิงเท่าไหร่ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบได้โดย แปด ลบ สาม เท่ากับ ห้า ค่ะ เด็กๆคะ เราไปเที่ยวในป่ากันเนาะ นี่ มีกระต่ายอยู่กี่ตัว เดี๋ยวเด็กๆต้องช่วยครูยุ้ยนับนะ มีกระต่ายสีขาวและกระต่ายสีฟ้าทั้งหมด สาม ตัวค่ะ เป็นกระต่ายสีฟ้า หนึ่ง ตัว เป็นกระต่ายสีขาวกี่ตัวคะ เราเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สามลบหนึ่ง เท่ากับ สอง ค่ะ เด็กๆ คะ สิ่งที่เด็กๆ ได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ จำนวนทั้งหมดที่เป็นการรวมของจำนวนสองจำนวน เมื่อรู้จำนวนหนึ่ง ในสองจำนวนนั้น เราสามารถหาอีกจำนวนหนึ่งได้ด้วยการลบ โดยจำนวนทั้งหมดเป็นตัวตั้งค่ะ
อ่าจบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการลบ โดยความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ครูยุ้ยคิดว่าเด็กๆทำได้แน่นอนใช่ไหมคะเพราะว่าไม่ยากเกินความสามารถนะคะเอาละค่ะก่อนที่เราจะจากกันไปอย่าลืมฝึกทบทวนทำแบบฝึกหัดนะคะฝึกคิดฝึกอ่านฝึกเขียน ให้ดีที่สุดส่งคลิปสั้นๆส่งมาให้ครูยุ้ยให้หายคิดถึงกันหน่อยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราคงจะต้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ครูยุ้ยต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า